สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่องทัมโปโปะกันอีกเหมือนเดิมนะคะ และวันนี้พี่ก็พาทุกคนมาอยู่ในโหมดซอมบี้กันจ้า <laughs> และทุกคนเห็นอะไรไหมทุกคนเห็นพี่แต่งตัวไหมใช่ วันนี้พี่ก็แต่งตัวเป็นซอมบี้ไงทุกคนเพื่อความเนียนไงทุกคนว่าพี่เนียนไหม พี่ว่าเนียนอยู่นะได้อยู่นะยกเว้นกระเป๋ากับคาตานะพี่นี่แหละที่ไม่เนียนเนาะ <laughs> มาจ้ะโหมดซอมบี้เราก็ต้อง จัดการซอมบี้โอ้เดี๋ยว โอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เพิ่งเกิดจะโดนซอมบี้จัดการซะงั้นโอ้ยซอมบี้ก็ฟันโดนยากยากอะไรครับเนี่ย นี่มาดิ มาดิ นั่นแหละ เฮ้ยพี่บอกแล้วพี่มัน เนียน มันเกี่ยวอะไรกับที่พี่ยิงซอมบี้ได้วะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ลืม <laughs> ว่าซองอันนี้กดค้างไม่ได้ทุกคน แหม่พี่ได้เล่นบ่อยเกินไปไงโอ้ทุกคน หรือเปล่าวะ โหมดทั่วไปยังมีซองไอ้นี้อยู่ไหมสเปซอยู่ไหม นั่นสินะพี่ก็ไม่รู้แล้วทุกคนพี่ลืม พี่ไม่ค่อยจะเล่นสเปซสักเท่าไหร่ อะดีกว่าฟาร์มกันต่อดีกว่าเนาะ โอ้พันยาก่อนนะคะอุ้ยดู เข้ามาได้ไงอะเข้ามาได้ไง พันยาแป๊บ โอ้ยไอตัวนี้ตามติด นี่ เป็นกล่องไปดิครับ ไป ได้เวลาที่เรา เอาอันนี้ นี่ ซอมบี้นี้ทุกคน ถ้าเราจัดการได้เราจะได้ ของดีซอมบี้ตัวใหญ่เนี่ย พี่รู้สึกว่าพี่ยิงแม่นจริงๆ โอ้ my god หัวหน่อย ไม่โดนหัวสักเม็ดเลย โอ้ยหัวเหอะ หัวอยู่ไหน หันหัวมาหน่อย นี่ แดงเถือกแบบนี้สิมันต้องเป็นแบบนี้ อุ้ยเดี๋ยว ปืนไอ้นี่ขอ ไป กันต่อ ไปที่อื่นต่ออุ้ยตอนนี้เรายังไม่มีเกาะเลยนะทุกคน เพื่อนเราโดนคนหรือเปล่า ตรงนี้ไหมไม่ใช่ ซอมบี้ใหญ่ยักษ์หมดแค่นี้หรอ เดี๋ยวพี่ขอเวลาฟาร์มสักครู่นะทุกคนนะ อะไรครับเนี่ย อุ้ย อะไรครับเนี่ย อู้เยอะเยอะ ทุกคนวิ่งเร็วมากทุกคนสังเกตดูซอมบี้คือแบบ โอ้
Need equipment.
วิ่งเร็วกันจริงๆ มาดิ มาดิครับ พี่พยายามเล็งหัวอยู่นะทุกคนแต่ แทบจะไม่โดนให้พี่เลย พี่จริงจังกับการยิงซอมบี้ก็ยิงคนอีก <laughs> โอ้ถึกเกิดนี่มาดิครับ มาดิ นี่ ไม่คิดจะโดนหัวให้เลยเหรอ คนนี้จะกลับไปไหน มาอยู่ด้วยกันก่อน พี่ว่าพี่พาซอมบี้เข้าบ้านดีกว่าเนาะ <laughs> เข้าบ้านดีกว่าทุกคน เอาคนนั้นจะไปไหนอะ ดิวมานี่สิ อยู่นี่อยู่นี่มาอยู่ในท่อก็ได้ อุ๊ยซอมบี้เข้าท่อไม่ได้อะ <laughs> เอาละว่างานนี้เอาเดี๋ยวนะ ทำไมเลือดไม่ลด เลือดลดสิเลือดพี่เนี่ยลดอ่ะโอ้ อะไรครับเนี่ยโอ้ my god เดี๋ยวนะ เฮ้ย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 อะไรมันก็เป็นไปได้อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในโหมดนี้ <laughs> ช่วยผมด้วย <laughs> อุ้ย มันมีเกมนึงพี่ยิงคนไม่เข้าเลยทุกคนคือแบบหนังคนเหนียวมากเดี๋ยวพี่จะให้ดูคนแหละท้ายคลิป เฮ้ยบั๊กหรือเปล่าวะ โอ้โหกว่าจะล้มได้ แล้วหลอดเลือดอยู่ไหนทำไมพี่ไม่เห็นหลอดเลือดซอมบี้เลยล่ะ มันไม่ขึ้นหลอดเลือดเลยเหรอแล้วได้ยิงยังไงเนี่ยมาดิ ไอตัวนี้บั๊กหรือเปล่าวะ ไม่ยิงเป้าซอมบี้มันเบามันเบา หัวดิเฮ้ยหัว นั่นแหละแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น เป็นกล่องได้สักทีนะ โอ้โหซอมบี้แต่ละตัว <laughs> ยิงมาตั้งนาน <laughs> ทำไมของแบบนี้วะไม่มีแรงเดินเลยค่ะอุ้ยตัวถือขวานก็มาไอ้เยอะอุ้ย คนเพิ่งรอดหลุดอ่ะเปล่าหลุดอ่ะเปล่าทำไมร่อนนิ่งๆแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะ เดี๋ยวขอไปดูโอ้ไม่ได้หลุดแหละ ไม่ใช่คนนี้ นี่ไงคนนี้หลุด ปืนพี่ก็ยิงเบาเกินลูกซองพี่ พี่ต้องรีบเปลี่ยนปืนแล้วทุกคน พี่ว่าลูกซองไม่ work เฮ้ย นี่ ขอปืนอื่นหน่อยได้ไหมคะโอ้เดี๋ยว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 เบรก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 ใคร โอ้ยยิงมาแต่ได้ ชุบปับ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 ล่อล่อล่อ อ้าวเขาหาย พี่ล่ออะไรของพี่เนี่ย เอาทุกคนศัตรูหายไปไหนแล้วล่ะ พี่ไม่ได้ยินเสียงอ่ะพี่เลยไม่รู้ไปไหน เจอแล้ว อู้ยเกือบไปแล้วเกือบพี่ปิดกล่อง ทุกคนได้ยินเสียงไก่แถวบ้านพี่ขันไหมเอาอีกแล้วคลิปนี้ก็ตามมาขันอีกแล้ว <laughs> ขันทุกคลิปบอกเลยอุ้ยยาพี่มีน้อยมาก ไอ้ซอมบี้ปาระเบิดนี่มาอีกแล้ว ไทยอะไรนะมีอะไร มองทำไมคนกำลังพันยาอยู่ มีอะไรป่ะ นี่ นี่ คนกำลังพันยาอยู่เว้ย เดี๋ยวนะขอเอา skill ความสามารถก่อน เอาอันนี้ละกัน แล้วก็ up อันนี้ up อันนี้ up อันนี้ด้วย อันนี้ก็ up อันนี้ก็ up อันนี้ก็ up up ให้หมด ไปละทีนี้อุ้ยทุกคนพี่วิ่ง <laughs> วิ่งเร็วมากมาดิครับมาดิครับ ไหนไหนไหนใครยิงกันอยู่ โอ้ตั้งไอ้บอลเร็วเกิน ซิกแซกซิกแซกซิกแซกชวบชวบ <laughs> มาดิครับ เก็บมาได้หนึ่ง ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาปืนนี้อยากได้ปืนลูดอะทุกคนอยากได้ MP40 นะ ไม่มีเลยเหรอ โอ้โหวิ่งเร็วมากทุกคนวิ่งเร็วมาก อุ้ยคน เดี๋ยวเห็นคนเมื่อกี้นี้ โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยยิงไม่เข้าอีกแล้วคนนี้หนังเหนียว <laughs> เฮ้ยคนนี้ยิงไม่เข้าว่ะอะไรวะ เหนียวเกินเหนียวเกิน แบบนี้ต้องเข้าไปชาร์จแล้วทุกคน แบบนี้มันต้องเข้าอ้าว เพื่อนยิงเขาได้เหรอ <laughs> หรือว่าพี่ยิงติดกระทะวะเมื่อกี้นี้ไม่รู้ทุกคน ที่รู้โอ้ย ลาดค่ะใครล้มไม่รู้พี่จะลาด <laughs> วิ่งเร็วจนแหลกอะทุกคนคิดดู ดูดิคนนี้พี่ก็ยิงไม่เข้าอีกแล้วอ๋อเขามี skill เพื่อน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 ช่วยด้วย <laughs> เพื่อนเพื่อนช่วยเราด้วยเพื่อน <laughs> เสียงถึงกับเปลี่ยนเดี๋ยวทุกคนขอพันยาก่อนอุ้ยยาพี่หมดแล้วเหรอ อุ้ยไม่เอานะซอมบี้เลวร้ายมาก อุ้ย พี่เล่นสองตัวเก่งจริงๆอุ้ยหลัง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 อ้าย วิ่งเร็วจนติดอะทุกคนคิดดู ช่วยค่อยแน่สวยค่อยแน่ ไหนศัตรูอยู่ไหนทุกคนเมื่อกี้ ใครที่มันยิงพี่ จุ๊บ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  เป็นอะไรที่ทุลักทุเลมากเฮ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอย่าวิ่งเข้าไปสิ มียาไหมเออ คนนี้มียาอยู่โอ้ยขออนุญาตพันยาสักครู่นะคะ มีอะไรอีกนายเราก็พันยาเหมือนเดิมมองเราทำไม ฮะมองอีกแล้วนะนายอ่ะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยมองเราตลอดมองเราตลอด ไปละทุกคนบอกพี่จะทะเลาะซอมบี้ทำไมพี่จะทะเลาะตุ้ยลิ้นผัดกัน พี่จะทะเลาะกับทอมโอ้ยทำไมพี่พูดตุ๊ นั่นแหละทุกคนพี่จะพูดแบบนั้นแหละ <laughs> โอ้เดี๋ยว เห็นมันมีคนนะเมื่อกี้ อ๋อนั่นไงขับรถเหรอ เอ้ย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 กลับมาแล้ว เออดาวไปดิครับ ไหนอีกคนนึง อีกคนนึงน่าจะวิ่งลงไปชุบเพื่อนหรือเปล่า กระสุนแค่นี้ทุกคนว่าไหวไหม ไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ไม่โดนเขาเลย โอ้ โอ้ โอ้หลัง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  โอ้ยวิ่งจนแหลกอะทุกคนคิดดู เอ้ยกระสุนหมดช่วยด้วย โอ้ทุกคนกระสุนพี่ <coughs> ข่อยบ่มีปืนชาร์จเล่นแล้วเด้ มีกระสุนไหมจ๊ะ เฮ้ยซอมบี้รถตุ้ย พูดผิดแล้วซอมบี้ลัดคนไม่ได้แล้วเหรอตอนนี้ GM ปรับใหม่แล้วเหรอ กดปิดกล่องดิเพื่อน นั่นไงพี่โดนใครวะโอ้ยโดนคนเลย โอ้ my god ฟันมันดิซอมบี้เอ้ยจะยืนดูมันเล็กของทำไม เฮ้ยไอ้ซอมบี้นี่ โอ้ซอมบี้ลัดคนไม่ได้แล้วทุกคนสมัยนี้ GM ปรับใหม่ GM ปรับใหม่ เนี่ยดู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 เอาได้นี่หว่า ช่วยด้วย Help me ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้โห เพื่อนไม่สนใจ เพื่อนโหดร้าย เพื่อนวิ่งมาชุบ โอ้ คนนี่หว่า โอเค แค่นั้นยังไม่พอมาต่อกันอีกสักนิดทุกคน <laughs> หวังว่าทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงขูดหน้าจอพี่ดังก๊อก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 นะทุกคนพี่บอกเลย ตอนนี้เล็บพี่ยาวนิดนึงมันก็เลย โอ้ เยอะเทนอ ก็เลยขูดหน้าจอดังนิดนึง เดี๋ยวพี่จะเล็งหัวซอมบี้ก่อนทุกคน โอ้ยหัวค่ะ ยิงหัว ทำไมมันชอบมาตัวจังเลยวะ แบบนี้มันต้องแบบนี้มันต้องโดนหัวแบบนี้แหละ ตัวไม่เอาตัวไม่เอาตัวเอา โอ้ยทุกคน โดนหัวทุกคนโดนหัวเมื่อกี้โดนหัว ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นอะไรไหมนี่พี่งัดหัว พี่บอกแล้วนะคะ คนแบบพี่จะยิง คนแบบพี่จะยิงหัวเขา นี่สโคบยิงซึ่งหน้าเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะคนมันโหดอะครับช่วยมันไล่ ไปดีกว่า มีของให้แลกไม่มีตู้แลกเลยด้วยซ้ำ ซอมบี้นี่ไม่เอาซอมบี้ระเบิด พีชีพ มาไอซอมบี้ขวานนี่จะสู้กับพี่เหรอ มาดิ โอ้โหไม่โดนเลยว่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ อย่าว่าแต่ยิงเลยทุกคนฟันธรรมดาพี่ยังฟันไม่โดนเลย มาดิเดี๋ยว มาดิ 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 มาดิอย่าหลบดิเฮ้ยเนี่ยจริงอย่าหลบดิ เดี๋ยวพี่ขอเวลาเล็งก่อนทุกคน อยู่นิ่งๆดิเฮ้ย <laughs> โอ้กว่าจะได้เหนื่อย เอาซอมบี้สองตัวนี้ก็ได้นี่ ยืนนิ่งๆแบบนี้แล้วพี่ชอบ นี่มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้น้อง ข้างล่างมีตัว ข้างล่างมีคนโอ้ ซากอย่างเยอะ ดูดิเขาไปชุบกันแล้วอะ ไม่ได้แบบนี้เราต้องไปแจม แบบนี้เราต้องไปแจม ลูดเข้าไปเมื่อกี้เราก็โดนแบบนี้ทุกคนจำได้ไหมเกมแรกอะ <laughs> เมื่อกี้เราก็โดนเลยแบบนี้มันแค้น มันแค้นเข้าใจความรู้สึกพี่ไหม แล้วทำไมพี่เก็บของได้น้อยจังวะพี่เก็บอะไรมาเนี่ย อ๋อกระสุนลูกซอง แล้วก็อะไรอีกล่ะ อุ้ยมีคนยัดไอ้นั่นมาเหรอเนี่ย โอ้โหนี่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 พี่เกลียดมากเลยทุกคนโดนนะบอกเลย โดนแล้วจ้าจังหวะนี้ โดนเลยจ้า ว้าย โอ้โหทุกคนเป็นกล่องอะไรไม่เป็นเป็นกล่องพ่อคาตนะไอ้ยา เฮ้ยลงที่เดิมได้ปะ อัพ skill carry อัพเข้าไป ลงที่เดิมมันจะมีของให้เราไหมวะ ลงที่เดิมเป็นกล่องโง่นี่ไม่เอานะทุกคน แต่ก็ไม่ลองก็ไม่รู้ปะ ใช่ไหมมันต้องลอง โอ้พี่โดนอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ทุกคนมาต่อ เว้ย อุ้ยใครอ่ะ อ้าย คนนึงอยู่นี่ โลด อุ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะยังไม่ถึงไหนดิฉันก็จะเป็นกล่องแล้วหรือ เพื่อนเขาอยู่ข้างล่างอีกเพียบเลยทุกคนช่วยด้วย ยาก็ไม่มีนี่ไงตรงนี้มียาเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะคะขอตั้งหลักแป๊บหนึ่งนะคะ ใจเย็นนะ <laughs> กำลังจะบอกกับทุกคนเลยว่าเอาใหม่เอาใหม่ เกม2เมื่อกี้นี้ไม่นับทุกคนมาต่อที่เกม3เลยเนาะแม่ก็ยังว่าแหละ เกม2เมื่อกี้คือแบบ ห่วงของไงทุกคน อุ้ยหลายตี พี่ว่าพี่หนีดีกว่าไหม พี่ว่าพี่จะไหวไหมเนาะ เอาอะไรดีเอาอะไรดี เอาอันนี้ มีคนอยู่ข้างล่างเยอะเลย ไม่เป็นไร เราไหวทุกคน บอกกับตัวเองเอาไว้ว่าเราไหวใจเรามันสู้ เรามันเลือดนักสู้เต็มเปี่ยม ดาวเป็นโอ้ยไม่ได้ดาวนี่หว่า ไอ้ยา นมขอโทษนมเราขอโทษเพื่อนเราขอโทษ เราขอโทษเพื่อนเราขอโทษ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 เพื่อน เราไม่ได้ตั้งใจ อย่าทำอะไรเราเลยนะ อย่าทำอะไรเราเลย อัพ carry ทุกคน อัพ carry แล้วก็ดมยาดมสักปืดนึง เขาจะตามมาไหมวะพี่ไม่ได้ยินเสียงแล้วทุกคนนะพี่ไม่ได้ยินเสียงนะเขาจะตามพี่มาไหมวะ เขาคงไม่ตามหรอกพี่จะไปแล้วทุกคนพี่จะไปแล้วพี่จะไปพี่จะไปพี่ไม่อยู่แล้วพี่ไปแล้วเด้อ <laughs> ลาก่อยลาก่อยโอ้โหเลือดก็ไม่มี เฮ้ยเขาเห็นพี่นี่หว่า เฮ้ยเขาเห็นพี่วะ หรือเปล่าวะ นั่นไงเขาเห็นไอ้ยา ความอยากรู้เป็นเหตุ ปืนเขาแรงซะด้วยอะทุกคนช่วยพี่ด้วย เดี๋ยวนะขอพันยา ห่างไกลจากเพื่อนด้วยสิประเด็น ไม่มีเกราะด้วยเดี๋ยวนะ เขาตั้งหลักแป๊บ เอาไงดี วิ่งเลยแล้วกัน ถามว่าวิ่งหนีเหรอ พี่วิ่งขึ้นมานี่แหละ พี่ไม่หนีหรอกเว้ย พี่จะบวกใครมันยิงพี่เมื่อกี้นี้ พี่บอกเลย คนแบบพี่ไม่เคยคิดหนี ไอ้นี่ใช่ไหม วางไอ้วอลเร็วว่ะทุกคนเอ้ยเขาวางไอ้วอลเร็วอ่ะไม่เอาเดี๋ยวถอยก่อน ถอยอีกก่อน ไปที่ไหนดีวะ นี่ไงเดี๋ยว ให้ skill เราเต็มก่อนเจอกันเดี๋ยว up skill ก่อนนี่มา ฮายาโตะมา เป็นไงคนนะพี่จวดจ้าดพี่บอกลอยจังหวะนี้ พี่พร้อมพี่พร้อม <laughs> เจอพี่แน่ แต่พี่อยากได้ปืน ไกลอื่นจังเลยไม่อยากได้ปืน เร็วไม่เร็วก็จนแหลกอะทุกคนคิดดูจนแหลกอะคิดดูสิ เอ้ยเดี๋ยว ใครวะ อ๋อไอ้นี่สับสไนใส่พี่ อู้เขามีเพื่อนเขามีเพื่อนนั่นไงโอ้ my god เขามีเพื่อนนะ โอ้ยเราได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาอีกครั้งทุกคนเพื่อนผู้ใจบุญของเราชุบเรามา ขอบคุณนะเพื่อน <laughs> Thank you ละลายเด้อเดี๋ยวพี่จะไปฟาร์มกับเพื่อนคนนั้น พี่ขอหาอาวุธใหม่ก่อนทุกคนโอ้ยเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวนะทุกคนนะพี่ขอฝะ โอ้ทำไมตรงนั้นมีคนวะ พี่นี่เลี้ยวเลย <laughs> พี่นี่เลี้ยวเลยไม่เอาเราเพิ่งเกิดทุกคนเราจะไปห้าว กับเขาไม่ได้เราเป็นเด็กใหม่ แล้วมันเป็นเด็กใหม่เราจะไปสู้เขาได้ยังไง เขามันเก่ากึกแล้วอะ เดี๋ยวนะหาฟาร์มของก่อน อยากได้ปืนชาร์จดีๆสักกระบอกหนึ่งมีไหมคะ โอ้โหสเปซ ก็ได้สเปซก็เอา ไหนคนเมื่อกี้นี่อยู่ไหน นี่ไง ไปหาแล้วทุกคน ไปแย่งของเขาก่อนนะคะ ไหนอะเมื่อกี้นี่ โอ้ถึงนู่นแล้ว เร็วเกิน มาแล้วหนุ่มมาแล้วเห็นเราไหมเห็นเราไหม อู้ จะไปไหนจอดก่อนรอด้วยรอด้วยรอด้วยจ้ารอด้วย อย่าเพิ่งไป รอกันก่อน เราขอได้ไหมอะปืนนายอะ เขาต้องวิ่งเข้ามาทางนี้แน่ จะเอาเขาหรือจะให้เขาเอาพี่วะเนี่ยลูดไปจังหวะนี้เก็บมาได้ซ้ำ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  เอ๊ะเอ๊ะซอมบี้ ลูดซอมบี้ต่อสิคะ ทุกคนอาจจะเห็นพี่กึกกึกกักกักนะ carry พี่มันเร็วเกินอะ <laughs> carry พี่มันเร็วทะลุปลอด
ของอยู่นี่
เขาไม่มีปืนชาร์จเหรอ
ได้อ่ะขอบคุณ
อ๋อปืนชาร์จเขาไม่มีกระสุนเยอะ โอเคไม่เป็นไร เก็บยาไปค่ะตุนยานิดนึง ไป เข้าวง สอยซอมบี้ระหว่างทาง เพื่อนมีกระสุน ไม่มีกระสุนเลย ทุกคนว่าพี่ควรขับรถหรือวิ่งดี พี่ว่าวิ่งดีกว่าเนาะพี่ว่าพี่วิ่งเร็วกว่าอีก <laughs> พี่ว่าพี่วิ่งดีกว่าขับรถแล้วพี่ไม่รอดหรอกทุกคน โหฟงดงโคตรโหดเลยเพื่อน มาจังหวะนี้ทุกคนพี่พร้อมบวกพี่ได้หมดอะจังหวะนี้ เปล่าหรอกพี่ก็พูดไปงั้นแหละ <laughs> อันนี้จริงพี่ก็ไม่ไหวเลยเอาลูกซองดีไหมวะ อ่ะเอาลูกซองแล้วกัน ไป let's go นู่นไงคนทุกคน เปิดโดรนเปิดโดรน แล้วก็วิ่งเข้าใส่โลดอย่าไปวัน มีกี่ตัวสอง ตุ้มตุ้มตุ้มเฮ้ยไม่ใช่สองนี่หว่ามันสามตัวนี่หว่าโอ้ช่วยด้วย ตุ้ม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 เขาสวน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  ไม่เอานะ เก็บมาได้หมดหรือยัง ซ้ำค่ะ ซ้ำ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  แล้วก็พันยาจ้าเพื่อนเข้ามานี่ซวยเลยนะเนี่ย พี่ไม่ได้ยินเสียงซะด้วย <laughs> เดี๋ยวรีบพันยาก่อน โอเคเก็บของ มีอะไรไหม มีอะไรดีๆไหมเอ่ย ยาดมเนี่ยของโปรดโอ้เดี๋ยวนั่นไงนั่นไงทุกคนพี่โดนแล้ว โอ้ยเดี๋ยวนะ อุ้ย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 พันยาเข้าไป ลูกแม่พันยาเข้าไปใครยิงมาวะ จากทิศไหนอะทุกคนเมื่อกี้นี้ อ๋อเห็นแล้ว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  พี่เห็นแล้ว เก็บของอีกสักนิดนึง ไม่มีปืนอื่นเลยเหรอ โอ้ยเดี๋ยวทำไมพี่จอดเมื่อกี้ เดี๋ยว เอ้ยปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น เขาเข้าแล้วอะ เขาเล่นปืนซองชาร์จด้วย เฮ้ยช่วยด้วยอย่าจอดลูกแม่อย่าจอด โอ้โห เดี๋ยวอุ้ยเลือดเลือดเลือดพันยาพันยาพันยา ช่วยพี่ด้วยทุกคนช่วยด้วย help me help me help me เดี๋ยวนะ เดี๋ยว สักตาเหรอ ขอนะคะ แล้วก็ไปเลยวิ่งค่ะวิ่งจังหวะนี้แคลรี่ทำงานหนูนั่นไงทุกคนเห็นไหม พี่ว่าแล้วไม่ได้หายยังอยู่ดี เขายังอยู่ดีแต่เขาอยู่ตรงไหนล่ะจังหวะนี้ โอ้นั่นไงเขาสะกิดโอ้ เดี๋ยวโอ้โห โอ้ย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  อะไรเนี่ย ดูดิพี่สะกิดเขาไม่เข้าเฮ้ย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 เอาจริงดิ โอ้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 ไม่ได้อะทุกคนไม่ได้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 อุ้ยไม่เอาอะใครจะไปโอ้ไม่เอาใครไม่ยิงหรอกเว้ยกับคนที่หนังเหนียวแบบเนี้ยไปแล้ว <laughs> บ่อยู่แล้วค่ะบ่อยู่แล้วค่ะโอ้โหวิ่งเร็วจนแหลก เดี๋ยวเจอกันในวง เอาดิ เอาดินายเหนียวกับกระสุนเราได้แต่นายจะเหนียวกับวง GM ได้ปะล่ะเพื่อน วง GM เขาแรงนะ เข้าสักทีนะ กว่าจะเข้าได้ทุกคน ไปละไม่ยุ่งกับเขาละ <laughs> ไปดิโอ้ยเดี๋ยวช่วยด้วยช่วยด้วยอุ้ยอุ้ย โอ้ my god เดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหซอยค่อยแน่ซอยค่อยแน่ ซอมบี้บังให้พี่หน่อยอุ้ยคนอย่างเยอะเพื่อน เพื่อนสู้ๆเพื่อน เพื่อนสู้เขา เพื่อนสู้เขาเพื่อนสู้เขา เราเป็นกำลังใจให้ ช่วยอยู่เพื่อนช่วยอยู่ช่วยยิงซอมบี้ ไปเลยเพื่อนเข้าเลยเข้าเลย เฮ้ยนี่มันซอมบี้นี่หว่าเดี๋ยวเราเจาะให้นะนาย เพื่อนไหวไหม ไม่นี่ศัตรูเป็นกล่องหมดแล้วไม่ใช่เหรออ๋อศัตรูเป็นกล่องหมดแล้วทุกคน เพื่อนเราจัดการได้ไปหมดแล้ว ตรงนี้มีคนนะเมื่อกี้นี่เสียงส้วนขึ้นกับเพื่อน ไอวอลหมดแล้วโอ้ยนี่ไงเพื่อนโอ้ย ไอวอลเราผลิตเร็วมากทุกคน โอ้โหทำไมพี่เป็นกึกกึกกักกักวะ <laughs> มันเร็วเกินไปทุกคนมันเร็วเกินไปทุกคน ไหนเมื่อกี้พี่เห็นคนแถวนี้นะ นั่นไงเพื่อนเราปะทะแล้ว นั่นไง โอ้ยคนนี้ก็วิ่งเร็วคนนี้ก็วิ่งเร็วเหมือนกันกับเราเลยทุกคน <laughs> เฮ้ยอยากเล่น MP40 อะอยากได้ MP40 อะ late game แบบเนี้ย สุดท้ายเพื่อนเราก็เก็บมาได้สุดยอดเลยเพื่อน เดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้ายิงเราเพื่อนข้างหน้ายิงเรานาย เอาไงอ่ะเพื่อน เข้าชาร์จเลยไหม เอาไหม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  เออยัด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 โอ้ยไม่ตายได้ไงวะ <laughs> สุดท้ายเราก็เก็บมาได้ทุกคน เป็นอะไรที่ทุลักทุเลมากเกม3นี้โอ้ my god เออจัดมาอีก9 คิวเป็นไงทุกคนทุกคนว่าพี่เนียนไหมในโหมดซอมบี้กับชุดนี้ของพี่พี่ว่าพี่เนียนนะเออพี่ว่าแบบ พี่แต่งตัวได้เนียนเลยแหละ <laughs> ไปละทุกคนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บุยบุย มาแล้ว โอ้ เดี๋ยวนะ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  ไม่เนียนทุกคนไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียนเขายิง ไม่เนียน โอ้ โอ้นาย ถึกเกินไปนะบางทีอ่ะ โอ้ยทุกคนเฮ้ยพี่ยิงไม่เข้าเลยโอ้โห เฮ้ย นั่นแหละไปกองเฮ้ยเขาเอาทำอะไรเขาเอาอะไรทำหนังวะ เฮ้ยถึกเกิน